หมายศาลถึงบ้านชาวเน็ตโผล่วอนแต้วถอนฟ้องพ่อแม่เครียดป่วยเป็นโรคหัวใจดราม่าถาโถมจนปมการเมืองร้อนไปแล้วแต้วก็ยังโดนอีกนะครับสำหรับแต้วณฐพรดราม่าไม่จบนะครับหลังเปิดตัวคบกับไฮโซณัยปนัยพรประภานะครับถูกถล่มใช้ถ้อยคำรุนแรงว่า move on เร็วไปจนมีกระแสข่าวว่านางเตรียมฟ้องเกลี้ยนคีย์บอร์ดแต่สุดท้ายกลายเป็นเพื่อนสาวคนสนิทคือแมท ภีรนีย์ที่ขึ้นศาลครั้งแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 63 นะครับแต้วยังโดนถล่มปมการเมืองหลังโดนออกมาโพสต์เรื่องหนังสือล่าสุดนะครับมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของแต้วนะครับระบุข้อความว่าพี่แต้วทางบ้านหนูได้รับหมายศาลจากที่พี่ฟ้องพี่ถอนฟ้องให้หนูเถอะนะตอนนี้ทางบ้านเครียดกันมากหนูขอโทษหนูจำไม่ได้หรอกว่าหนูหมิ่นประมาทพี่ตอนไหนเพราะหนูยังไม่เห็นหมายศาลแต่หนูขอร้องให้พี่ถอนคำฟ้องหนูเถอะค่ะ พ่อแม่หนูเครียดมากแม่หนูเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยพี่ถอนคำฟ้องเถอะนะพี่แต้ว สร้างความสงสัยหรือว่างานนี้ไม่เพียงแต่สาวแมทเท่านั้นที่ตัดสินใจพึ่งศาลพิจารณานะครับกรณีดังกล่าวเป็นบรรทัดฐานแต่สาวแต้วก็แอบซุ่มดำเนินการอยู่นะครับเกี่ยวกับเหล่าเกลี้ยนคีย์บอร์ดเช่นกันนะครับงานนี้ต้องรอสาวแต้วออกมาชี้แจงชัดๆกันอีกทีนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน